นี่คือกาแฟ ของวิเศษที่จะช่วยให้คุณดูมีสติ ทั้งที่เมื่อคืนคุณอาจจะอ่านหนังสือสอบโต้รุ่ง หรืออาจจะนั่งเคลียร์เอกสารจนไม่ได้นอน กาแฟสามารถช่วยคุณได้ เพราะในกาแฟมีคาเฟอีน คาเฟอีนจะไปยับยั้งสารอะดีโนซีนที่ทำให้รู้สึกง่วง เพราะฉะนั้นคนที่กินกาแฟจึงรู้สึกสดชื่นและตื่นตัวมากขึ้น เอาไปเวสาระเฉย ก่อนที่จะดูคลิปนี้นะครับ คุณสามารถเอาสมองของคุณไปฝากไว้กับป้าข้างบ้านของคุณได้เลย เพราะคุณไม่จำเป็นต้องใช้มันในคลิปนี้ ถ้าพร้อมกันแล้ว ไปดูคลิปกัน มีหลายคนบอกผมนะครับว่าการกินกาแฟเยอะมันไม่ดี อาจทำให้ติดกาแฟจนมีอาการปวดหัวได้ ครับ แสดงว่าคนที่พูดมาน่าจะไม่เคยโต้รุ่ง หรือนอนตั้งแต่ตี 4:59แล้วตื่นอีกทีตี 5เพื่อมาเตรียมทำงานหรือไปโรงเรียน แต่หากคุณเป็นคนแบบข้างต้นที่กล่าวมา ครับ คุณสามารถเดินเข้าเซเว่นแล้วซื้อกาแฟให้ตัวเองได้เลย สมัยนี้กาแฟหากินง่ายครับ ถ้าคุณไม่รู้จะไปไหนเซเว่นครับ ไม่ต้องคิดอะไรมาก และผมก็คิดว่าทุกคนที่ดูคลิปนี้ น่าจะรู้จักเซเว่นกันทุกคนนะครับ เดินเข้าเซเว่นแล้วกดกาแฟมาสักแก้วกำลังดีเลย มีหลายขนาดให้เลือกด้วย ตั้งแต่เล็ก กลาง ใหญ่ จนถึงใหญ่มาก ในตอนที่คุณรู้สึกเหนื่อยล้า อ่อนเพลีย ง่วงนอน ไม่มีแรงจะทำอะไร หากคุณได้ยัดกาแฟเข้าปากสักแก้วแล้ว มันจะทำให้คุณตาสว่าง แบบตาสว่างมาก รวมถึงมันจะทำให้คุณดีดมากๆ เพราะว่าอาการของคนที่คล้ายซอมบี้ในทุกๆวันนั้น หากกินกาแฟแล้วตาสว่างมากกว่าปกติ คุณจะมีแรงใจในการทำอะไรหลายอย่างเลยครับ แต่ผลข้างเคียงของคุณจากการที่คุณโดบกาแฟไปหลายวัน มันสามารถทำให้คุณแยกไม่ออกเลยครับ ว่าคุณหลับหรือคุณสลบ เพราะคุณสามารถนอนตั้งแต่6โมงเย็นของวันจันทร์ที่ 1 มกราคม แล้วตื่นมาอีกที6โมงเย็นของวันอังคารที่ 32 ธันวาคมได้เลยครับ บางคนกินกาแฟมากๆ พอตื่นนอนมาก็จะมีอาการปวดหัว จนต้องหากาแฟกินถึงจะหาย แบบนี้แหละครับ เขาเรียกติดกาแฟ อ้าว แล้วถ้าเกิดผมจำเป็นต้องโต้รุ่ง หรือทำงานข้ามคืนไม่ได้หลับไม่ได้นอน ผมควรจะทำอย่างไรดีครับ โดยที่ไม่ต้องกินกาแฟ ช่างหัวมันครับ ใช่ครับ ผมบอกว่าช่างหัวมัน ทิ้งงานไปเถอะครับ แล้วนอน ดูแลสุขภาพตัวเองก่อน ตื่นมาวันถัดไปจะได้มีแรงทำงาน เหมือนกินกาแฟเลยครับ